ก็เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับโดยเฉพาะประเด็นที่สหรัฐอเมริกาซาร่านุศราต้อมคำครับได้มีการเผยคลิปเปิดใจร่วมทีมซานดิเอโกโมโจเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าผมเห็นแล้วขนลุกเลยเพราะครั้งนี้ดูอเมริกาจะคลั่งรักนุศราเป็นพิเศษถึงขั้นยกย่องเป็นเซตเตอร์จากไทยระดับตำนานเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังรวมไปถึงประเด็นต่อเนื่องเรื่องราวของ7เซียนในรั้วทีมชาติไทยครับน่าตื่นเต้นสุดๆเมื่อล่าสุดทางปลื้มจิตออกมาเปิดใจถึงการกลับมาคัมแบ็กในรั้วทีมชาติไทยรอบ2ปีมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็มาปิดท้ายกันที่ฝั่งของวอลเลย์บอลญี่ปุ่นกันบ้างล่าสุดนะครับคลิปของอัจฉราพรคงยศกลายเป็นหลักฐานสำคัญนะครับว่าเธอมีความสุขแฮปปี้มากๆในรั้วของ NEC Red Rocket เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกว่ากลายเป็นประเด็นยืนยันไปในทันทีครับเกี่ยวกับเรื่องของซาร่านุศราต้อมคำที่ล่าสุดเนี่ยเธอมีคลิปเปิดใจอย่างเป็นทางการกับสโมสรซานดิเอโกโมโจครับเพื่อเตรียมที่จะสู้ศึกวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกาในชื่อเต็มๆว่า USA Pro Volleyball Federation ซึ่งเป็นลีกอาชีพใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวโลโก้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมประเด็นสำคัญมันอยู่ที่อเมริกาเองเนี่ยดูจะคลั่งรักนุศราแบบสุดๆเลยทีเดียวสังเกตดูจากคลิปเปิดตัวในครั้งนี้ครับเรียกได้ว่าทำออกมาได้อย่างน่าสนใจแถมยังมีเนื้อหายกย่องตัวของนุศราว่าเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ของไทยซึ่งเป็นระดับตำนานเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมในเนื้อหาเนี่ยมีการยกย่องซาร่านะครับว่าเธอสามารถคว้าแชมป์ซีเกมได้ถึง9สมัยแชมป์เอเชียอีก2สมัยเธอเนี่ยยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเซตเตอร์ที่ยอดเยี่ยมนับครั้งไม่ถ้วนทั้งในวอลเลย์บอลลีกยุโรปโอลิมปิกรอบคัดเลือกและเวิลด์กลางปีโดยเฉพาะเส้นทางการเล่นอาชีพของซาร่าเนี่ยโอ้โหถือว่าไปทั่วโลกจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นที่สเปนสวิตเซอร์แลนด์อาเซอร์ไบจันตุรกีหรือแม้กระทั่งประเทศไทยบ้านเกิดของเธอนะครั้งนี้ซาร่าเองก็ให้สัมภาษณ์ได้น่าประทับใจ เธอบอกว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาร่วมทีมกับซานดิเอโกโมโจในซีซั่นนี้ ตอนนี้ฉันพร้อมมากๆที่จะได้เล่นกับเฮดโค้ชอย่างไทบียีบ้าและเพื่อนๆ ฉันข้ามน้ำข้ามทะเลจากประเทศไทยไปซานดิเอโกเพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันรักวอลเลย์บอลมากแค่ไหน โอ้โห พูดขนาดนี้ครับต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าในวงการวอลเลย์บอลหญิงนะครับต้องมีชื่อของนุศรานะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสไฮแล้วก็คลั่งรักสุดๆมีการคอมเมนต์เข้าไปแสดงความยินดีกับนุศราแบบรัวๆนะซึ่งถือเป็นมิติใหม่ที่ต้องยอมรับกันเลยว่าณปัจจุบันครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรากำลังกลายเป็นที่สนใจกำลังกลายเป็นที่เรียกว่าเชื่อมั่นในศักยภาพนะและผมมองเลยตัวของนุศราเนี่ยยิ่งอายุเยอะศักยภาพการเล่นของเธอก็ไม่ได้ตกลงเลยนะแถมประสบการณ์ยังเยอะตาม ไปด้วยครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับเมื่อพูดถึงซาร่าก็ต้องมาต่อประเด็นเรื่องของทีมชาติไทยหลังจากที่มี2รายชื่อเซอร์ไพรส์ในทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดสู้ศึกเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมโดยเฉพาะการคัมแบ็กกลับมาสู่รั้วทีมชาติในรอบ2ปีของปลื้มจิตถินขาวครั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวไม่ปล่อยให้เป็นข้อสงสัยครับเดินทางไปจ่อไมค์สัมภาษณ์ปลื้มจิตเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับครั้งนี้หลังจากที่เธอเนี่ยประกาศอำลาทีมชาติไปเมื่อปลายปี 2021 ล่าสุดนะครับปลื้มจิตออกมาบอกเหตุผลแล้วนะครับว่าทำไมเธอถึงคัมแบ็กกลับมาในครั้งนี้โดยระบุว่านะครับเป็นเพราะกิฟวิลาวันผู้ช่วยโค้ชมาคุยว่ารายการนี้เป็นของน้องๆอายุไม่เกิน 23 ปีแต่จะมีโควต้าอายุเกินที่2คนก็อยากให้เรามาช่วยน้องๆแต่ตัวของปลื้มจิตยืนยันนะว่าทุกอย่างมันต้องผ่านบททดสอบนะไม่ได้มาแล้วได้ลงเลยแต่จะต้องมาทดสอบมาร่วมกับทีมงานสตาฟก่อนเพื่อจะพิจารณาอีกครั้งถามสำคัญนะครับสาเหตุหลักๆเลยคือทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับน่าจะหวังแชมป์รายการนี้อย่างสุดๆเลยเพราะว่าเขาจัดกันที่ประเทศไทยดังนั้นเนี่ยโอ้โหต้องการมากๆนะครับก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ตัวของปลื้มจิตได้มีรายชื่อกลับมาสู่รั้วทีมชาติไทยในรอบ2ปีแค่มีชื่อกลับมาหลายคนก็ตื่นเต้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าตัวของปลื้มจิตเองก็บอกว่า พอมีประเด็นนี้ออกมาก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ดีเพราะว่าณปัจจุบันเธอเองก็ต้องการรักษาสภาพร่างกายตามอายุจะบอกว่าสดเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แต่พยายามจะรักษาสภาพต่างๆนะครับวันว่างๆก็ไปเล่นฟิตเนสนะครับเล่นเวทเยอะๆนะครับไม่ปล่อยตัวไม่อยากให้เหี่ยวอยากให้มีสภาพที่ดีและก็อยากจะสามารถเล่นวอลเลย์บอลต่อไปได้นั่นเองครับคุณผู้ชมก็น่าจะแถลงไขกันเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะอย่างที่บอกว่านอกเหนือจากประเด็นของปลื้มจิตแล้วเนี่ยวันนี้ข่าวที่น่าสนใจก็คือการออกมายืนยันรายชื่อโค้ชนะครับที่จะทำทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดสู้ศึกเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมนะกลายเป็นว่าครั้งนี้นะครับนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคครับจะเข้ามาเป็นโค้ชใหญ่โดยมีกิฟวิลาวันอภิญญาพงษ์และวนาบัวแก้วเป็นทีมงานนะก็น่าตื่นเต้นอ่ะคือตอนนี้ต้องบอกว่าเจ็ดเซียนไม่ได้มาคนเดียวอ่ะมาเป็นทีมเป็นแก๊งนะครับต้องดูว่ามันจะมีผลงานสะเทือนสถานแค่ไหนแต่ที่เซอร์ไพรส์สำหรับมุมของผมมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นทีมชายครับคุณผู้ชมเพราะมีการยืนยัน confirm ออกมาว่ายังใช้โค้ชชาวเกาหลีใต้อย่างโค้ชปาร์คกีวอนเหมือนเดิมโอ้โหไฮเลยคราวนี้น่าชมน่าเชียร์สุดๆสำหรับทีมวอลเลย์บอลชุดสู้ศึกเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมนะครับนะคุณผู้ชมคิดเห็นกับทีมชาติไทยชุดนี้อย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่สถานการณ์ในญี่ปุ่นกันหน่อยครับลีกญี่ปุ่นก็ดึงนักกีฬาไทยของเราไปร่วมเล่นกันถึง7คน6คนในลีกสูงสุด1คนในลีกดิวิชั่น2ก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเนาะแต่ประเด็น1คนที่ได้รับจับตามองเป็นพิเศษนะครับถึงขั้นที่ทีมของเธอมีลุ้นแชมป์วอลเลย์บอลลีกของญี่ปุ่นในปีนี้ก็คงหนีไม่พ้นน้องเพียวอัจฉราพรคงยศครับกับสโมสร NEC Red Rocket เนาะก่อนหน้านี้หลายคนให้การจับตามองว่าตัวของเพียวเนี่ยจะสามารถปรับตัวเข้ากับบรรยากาศใหม่ๆของทีมเธอในญี่ปุ่นได้หรือไม่ซึ่งก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าผลงานของอัจฉราพรเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับล่าสุดเนี่ยกลายเป็นตัวหลักของทีมแล้วก็ทำผลงานระดับท็อปของการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นคำถามสำหรับแฟนกีฬาไทยก็คือตัวของเพียวได้รับการตอบรับจากเพื่อนร่วมทีมเป็นเช่นไรนะซึ่งคลิปคอนเทนต์ล่าสุดก็เป็นการยืนยันการันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเธอเองเป็นที่รักของบรรดานักกีฬา NEC Rocket นะกอดกันกลมกอดกันเกลียวเลยแล้วก็ต้องยอมรับแหละว่า นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในชุดปัจจุบันเนี่ยไปในช่วงอายุที่มันพอดีนะครับมีความสามารถแล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำที่สูงสามารถรับกับแรงกดดันรับกับแรงเสียดสีสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเคสของเพียวก็เป็นการยืนยันการันตีได้เป็นอย่างดีครับว่าณปัจจุบันเธอเองก็กลายเป็นที่รักแล้วเช่นกันนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงครับที่ผมนำมาเล่าและนำมาขยายให้คุณผู้ชมได้ติดตามคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ